สวัสดีค่ะ เย้ วันนี้คือเรา หรือว่ามาอัปเดตเกมนี้นะ เพเลยจ้า นี่ มีไปที่ โรงเรียนกับไปที่ไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวหันดูก่อน อ้าว เธอยืนแล้ว เดี๋ยวนะ นี่ ยืนแล้วใครอะทรงผมเหมือนเฟนนี่เลย งั้นเราไปที่ ลองไปที่นี่ดู ที่ไหนอะ เขาวงกตเหรอ ลองไปดู รู้สึกมันเหมือนจะเป็นแค่ ทางอะไรก็ไม่รู้ ไหนดูหน่อย รู้สึกจะไม่มีอะไรนะ กลับไป ไปที่ โรงเรียนกัน มีด อ๋อ จะบอกอยู่เลยว่ามีดเราหายไปไหน โอเค ง้อเป็นภาพสวยเลยนะเนี่ย โอเค พวกเธอตรงนั้นน่ะทำอะไรอยู่ บังคับง่ายขึ้นนะ ใคร เธอเป็นใคร โอ้ยติดเว้ย แล้วยายคนนั้นเป็นใคร ใครยายคนนี้แหละ กดไม่ได้ นี่คืออะไร อ๋อ กลับไปตรงนี้นี่เอง ข้างในมีคนอยู่ อ๋อ นั่น คู่เดิมใช่ไหม หรือไม่ใช่ อุ้ย ยังขอคืนคำที่พูดกันแล้วกัน ยังบังคับยากอยู่เลย ว้าวยายคนนี้น่ารัก แล้วยายเนี่ย เอาเฮ้ย หัว แปลกดีจริงๆ ประตูเปิดไม่ได้ใช่ไหมห้อง จะได้ไม่ต้องไป น่าจะเปิดไม่ได้แหละ เดี๋ยวติดเนี่ย อ๋อ มีคนอยู่ตรงนี้ด้วยแฮะ อ๋อ เฮ้ย เธอคุ้นๆอ่ะ น้องสาวหรือพี่สาวคนเมื่อกี้ปะ เธอ อันเนาะ ดูหน้าพวกเธอสิ สวยกว่าฉันหน่อย แต่ก็ไม่เท่าหรอกเนี่ย ไม่มีอะไรแล้วหรอ เฮ้ย ทะลุได้ด้วยนี่ อ๋อ ไม่ต้องเปิดแค่ทะลุ ตรงนี้ไม่มีบันไดเหรอ เข้าไม่ได้เหรอ แง่เข้าไม่ได้ ก่อน สำหรับเกมนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย เราอาจจะไม่ได้เล่นเฟนนี่นะ บ๊ายบาย เพราะว่าคือเราจะรออัปเดตอีกรอบ เพราะเราก็ไม่ค่อยจะชอบเฟนนี่ที่เป็นไอ อัปเดตครั้งใหญ่อะอันนั้นอะ เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เราเลยไม่ค่อยเล่นนะ บ๊ายบาย เราชอบเฟนนี่ผมสีชมพูมากกว่า